สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะ จากวันอังคาร วันอังคาร 2 พฤษภา คืองวดที่แล้วนะคะ อันนี้เลขประจำวัน วันอังคารที่ 2 เนาะ พฤษภา 2566 งวดที่แล้วนะคะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ก็สิเห็นว่าเลขวันเขาให้มาก็คือ 346 นะคะ เป็นบนล่าง 346 นะคะ ก็จะมีเป็น 30 32 34 35 36 37 38 39 หลักสี่ 41 43 45 47 49 หลักหก 61 63 65 67 69 นะคะ ก็คือเก่า ในการจับคู่ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็สิฮู้ลักษณะการจับคู่ เลขคู่เลขคี่นะคะ คู่คี่กับคี่คี่นะคะ ว่ามันจะออกมาแบบใดนะคะ ถ้าผู้ใดบ่ทันเข้าใจหรือจั่งใดก็ย้อนกลับเบิ่งคลิปหลังจักแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ เลขมันก็สิออกมาลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือหลักสาม หลักสี่ หลักหก 4 กับ 6 เป็นเลขคู่เนาะ ตามที่เฮาเคยเว้าผ่านมานะคะ มันสิมีสิทธิ์จับได้กับเลขคี่อย่างเดียว 4 กับ 6 เป็นเลขคู่นะคะ จะจับกับเลขคี่ได้อย่างเดียว โอกาสที่เลขคู่กับเลขคู่มันจะจับกัน ที่สิออกนะ ที่ผ่านมามันยังบ่ทันมี แล้วโอกาสมันก็น้อยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า 4 ที่เป็นเลขคู่สิจับคู่มาใส่นะคะ กับหลักสี่ก็สิเป็นเลขคี่ เป็นเลขคี่อย่างเดียวนะคะ ก็สิมี 41 43 45 47 49 นะคะ แล้วก็สิเพิ่ม 40 เพิ่ม 40 มานำนะคะ แล้วเพิ่ม 60 เนาะ เพราะว่าเฮาเอาศูนย์ไปไว้เป็นเลขคี่ เพราะว่าศูนย์นี่มันออกดูแฮง จักศูนย์หยังแน่แหละนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เฮาก็ได้เฮ็ดไว้แล้ว มันก็สิออกมาเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือเลขคู่กับเลขคู่จับกัน อันนี้คือเลขเป๋านะคะ โอกาสที่สิมายากแฮง มันก็เลยกลายเป็นลักษณะนี้ ก็คืองวดวันที่ 2 เนาะ มันก็โอเคคือตัวนี้นะคะ อันนี้คือตัวที่มันออก คือเก่านะคะ คำเตือน ข้อมูลที่สิแสดงอยู่ ต่อไปนี้หรือขณะนี้นะคะ เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ เสร็จแล้วเฮากะมาพ้อกันกับวันอังคารที่สิฮอด หมายถึงว่าอังคารที่ 16 พฤษภาเนาะค่ะ อังคารที่ 16 พฤษภา 2566 นะคะ เลขประจำวันอังคารให้มาก็คือ 2 4 แล้วก็ 7 นะคะ 2 4 แล้วก็ 7 นะ แล้วก็คือเก่า หลัก 2 เป็นเลขคู่ มีสิทธิ์จับได้กับเลขคี่นะคะ มีสิทธิ์จับได้กับเลขคี่อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้เฮาตกไป 21 เนาะ อันนี้เฮาตกไป 40 นะคะ อันนี้ตกไป 70 โอเคค่ะ เป็นอันว่าหลัก 2 นะคะ อาจจะเป็นหลัก 2 หน่วย หรือ 2 อยู่ใน 10 หลัก 4 เป็นหลักหน่วย หรือหลัก 4 เป็นหลัก 10 อันนี้คือกัน หลัก 7 เป็นหลักหน่วยหรือเป็นหลัก 10 นะคะ มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ อย่าลืมว่าเลขคู่มีสิทธิ์จับได้กับเลขคี่อย่างเดียวนะคะ อันนี้สำหรับความคิดของยายนะคะ เท่าที่ยายเห็น ยายผ่านมานะคะ อันนี้ก็เลขคู่มีสิทธิ์จับได้กับเลขคี่นะคะ อันนี้เลขคี่ คี่นี่สามารถจับได้เทิงเลขคู่เทิงเลขคี่นำกัน อันนี้คือเลขคู่จับคู่ ทุกคลิปยายสิบอกไว้เลยว่า โอกาสที่มันสิมา มันมีหน่อยแฮงนะคะ มันมีหน่อยแฮงก็เลยแยกออกมาไว้ ณ ตรงจุดนี้นะคะ อันนี้ก็คือของงวดวันที่ 16 พฤษภา 2566 นะคะ รางวัลที่ 1 อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ เพราะจากคลิปที่แล้วของเขาก็บ่พลาด คลิปนี้เขาก็ต้องบ่พลาดเช่นกัน คือความแม่นยำของผู้ให้ข้อมูลมานี่เนาะ ที่เฮาไปค้นหาอยู่ในเพจของเพิ่น เพิ่นก็ให้เฮามา ก็ 99 เปอร์เซ็นต์คือกันนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืม ยายเองก็ยังข้องใจศูนย์อยู่คือกันนะคะ แต่เฮาก็บ่ฮู้ล่ะ ตัวนี้ก็จักสิเป็นรางวัลที่ 1 หรือเป็นสองโต ท้ายนะคะ สองตัวล่าง สองตัวบนวันเถาะนะคะ อันนี้ก็ขอให้รับพิจารณา แล้วเฮาก็จั่งมาเบิ่งผลอีกรอบหนึ่งนะคะ คือวันที่ 16 พฤษภา จ้า ฝากไว้แหน่เด้อ เดี๋ยวกำลังสิหาข้อมูลต่อๆ ไป เอาที่แบบ 99% นะคะ สิเฮ็ดให้ทุกคนบ่ผิดหวังนะคะ สิพยายามหาข้อมูลมาให้ แล้วก็เป็นข้อมูลดีๆ นำเด้อจ้ะ จั่งใดก็ฝากไว้แหน่นะคะ พ้อกันเร็วๆ นี้ คลิปต่อไปจ้ะ